กูได้กูอยู่กับมึงได้มึงก็มาหากูทุกงาน มาเลยในไลฟ์เนี่ยมาเลย ม่วนๆเพื่อน จะได้บ่เครียด เออเดี๋ยวช่วยมันเองไม่อย่าไปไม่ต้องไปบล็อกมันหรอกครับเพราะสุดท้ายแล้วคนแบบนี้เดี๋ยวก็หา เดี๋ยวก็หาเอา เขาเรียกว่าอะไรอะแอคใหม่ขึ้นมาเพราะว่าขยันปั่นสร้างแอคนะฮะ อืม มีอยู่คนสองคนนะ ที่อ่า ไม่ค่อยเข้าใจตัวเอง แต่ไม่เป็นไรนะฮะมาอยู่ไลฟ์นี้บ่อยๆนะมาเข้ามาบ่อยๆนะ เดี๋ยวดูแลเองเอ็นดูแล้วอะเอาจริง เอ็นดูอะหนูหนูเข้ามาหนูเข้ามาได้ทุกไลฟ์เลยนะหนู อืม เข้ามานะ คือจริงๆแล้วด้วยความที่เขาเป็นมนุษย์หรือ เออเป็นมนุษย์ครับก็ <laughs> ก็เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งผมก็เป็นคนอัธยาศัยดีเนาะเพราะฉะนั้นผมไม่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 อยากไล่ไม่อยากบล็อกไม่อยากด่าอะไรละก็เป็นเพื่อนกันไป นะ เออ ก็ก็มนุษย์เกิดมาก็มีเหมือนกัน <laughs> ไม่เอาไม่ชวนไม่ชวนย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะไม่เอาละ เพราะว่าแม่แม่ผมนี่ จะโอนเอ็นไปกลายเป็นแอนตี้กันหมดแล้วนะครับทุกคน <coughs> พอรู้ว่าให้แอนตี้ย้ายสำมะโนครัวมานะครับแม่แม่ก็อยากจะย้ายตามนะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับ คุณต้องรักษาสิทธิ์ในการเป็นแม่ ไอซิก สนุกสนานจริง นั่งคุยกับทุกคนนี่ ใครอยากฟังเพลงแล้ว ฟังเพลงยังไงนี่ ฟังเพลงอะไรนี่ มีแข่งแบดอีกไหมโอ้มีครับผมแข่งแบดอยู่แล้ว ผมตัวตึงนักแบด แบดมินตัน เฮ้ย เฮ้ย ถามพี่เงินได้ ผมมาตัวตึง <coughs> ผมจะไม่พูดอะไรละผมจะนั่งให้ทุกคน อืม หูหนวดแบบ หนวด firm หล่อเฟี้ยว โอ้แก้มเยอะมากเลยทุกคน ผมจะลดน้ำหนักให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้โหแก้มโคตรเยอะเลย <coughs> อ่ะผมถอยละ หนุ่มเฟี้ยวหล่อฟ้าวมีผมคนเดียว เออเออ อ้วนอ้วนอ้วน ทำไมถึงชอบให้ผมอ้วน แม่แม่ผมเนี่ยเป็นมากเลยนะแบบชอบให้ผมอ้วน อยากให้ผมกลม <coughs> แล้วพอสมมุติว่ามีงานที่แบบไปเจอแบบคนอื่นเขาเงี้ย คือเวลาผมออกงานเดี่ยวผมยังยืนกลมคนเดียวได้ไงมันยังไม่มีอะไรเปรียบเทียบไงแต่พอไปอยู่งานรวมสมมุตินะ ผมเดินไปโอ้โหในในในใจผมในใจผมนะเวลาผมไปออกงานอันนี้ทุกคนไม่น่าจะรู้ <coughs> เชี่ยวันนี้กูอ้วนจังวะ คนอื่นเขาผอมกันหมดมีกล้ามกันหมดซิกแพคกันหมดทำไมกูอ้วนอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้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  เครียดเครียดเวลาแบบไปออกงานโอ้คนอื่นผอมซิกแพคแน่นโอ้โหกล้ามนี่คือวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาคือแบบโอ้โหแต่ละคนเดินมามีแต่วงแขนกล้ามเป็นมัดๆนะฮะ คือเราก็มามองตัวเองตอนแต่งหน้าเฮ้ยทำไมกลมจังวะ ไม่ได้ละไม่ได้ละเดี๋ยวหลังจากวันเนี้ย เจอแน่เอาจริง มาเลยใส่เลย อีกวันหนึ่งตีปองปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ตีปองเหนื่อยทำไงใส่ ใส่ข้าวครับกินเยอะมาก ไม่มีทางได้ได้ผอมวันไหนที่ผอมมากนะครับ <coughs> ผอมมากๆเลยนะ แม่ๆก็จะซื้อช็อกโกแลตมาให้ เออ ซื้อช็อกโกแลตมาให้ปึ้งเรียบร้อย มันอร่อยไงทุกคน มันอร่อยอ่ะ ไม่ให้ทำยังไงอ่ะ ผมว่าห้ามใจไม่ได้หรอก เวลาเจออะไรอร่อยอร่อยอ่ะ อืม ทีนี้มันก็กลับมากลมเหมือนเดิม ไม่มีใครช่วยได้ด้วย อยู่ที่เราเลยอันเนี้ย แต่เวลากินแล้วมันก็มีความสุขไง มันก็ ถ้าสมมติว่า <coughs> ถ้าสมมติผมไม่ทำงานวงการนะผมน่าจะกินเยอะมากแบบ ทุกวันนี้ผมยั้งนะยั้ง ผมยั้งในการกินมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบกิน คือทุกคนคิดดูนะ คือแค่ไม่กี่วันอะผมขึ้นมาแบบเกือบห้าโลอะ มีสี่โลได้อะพูดเลย ไม่หน่อยอะผมกินแซ่บเยอะผมอร่อย ผมชอบ ผมกินทั้งวัน feel แบบ แต่ไม่ดีนะทุกคนผมเคยกินแบบ feel แบบท้องตึงทั้งวันอะ ท้องตึงอะทุกคนแบบ อ๋อตึง มันอร่อยอะมันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวขนมก็มาปั๊บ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  กินโอ้ย ท้องตึง ตึงทุกวัน <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไร บนโลกนี้เขาก็ต้องสรรหาอะไรอร่อยๆมาขายกันเนาะ <coughs> ใช่ แต่เดี๋ยวซีรีส์เรื่องใหม่ก็คงต้องแบบลดน้ำหนักนิดนึง คนพี่เขานำไปรอแล้ว โหกล้ามเท่าหัวผมแล้วมั้งนั้น <coughs> เมนูแซ่บๆเหรอฮะ อุ้ย อันนี้แล้วกัน น้ำพริก โอ้โห จะหมดแล้วอะ อันนี้แซ่บน่าดูนะฮะอุ้ย พอเห็นแล้วขอชิมนิดนึง มันอดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้า อืม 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 คือคลมกล่อมมากเลยอะทุกคน กลมกล่อมนะ อร่อยนะ ลำแต่ อืม อืม กินแค่แบบอันเดียวอะ ว้าว อืม คือบอกเลยว่า <coughs> อ่ะ ให้ดู texture คือมันไม่เหมือนน้ำพริกที่อื่นอะ แล้วมันเป็นบ้านผม อันนี้คือ homemade นะครับ ตำเองทำเองนะฮะ อันนี้ก็จะน้าน้าก็จะตำส่งมาให้ เพราะว่าเราอยากกินเนี่ย ตัว <coughs> อ่า ตัวเนื้อพริก เนื้อของน้ำพริกก็จะเป็นแบบร่วนๆนะครับ เป็นแบบ feel แบบน้ำพริกออกแห้งๆครับ แล้วก็กรอบ แล้วก็จะมี คือผมอะ ผมทำโรงงานอะมาสี่ห้าโรงงานมันไม่เหมือนไงทุกคน คือมันไม่เหมือน ไม่เหมือนกับที่บ้านตำเองอะ พอ พอ ให้โรงงานทำมันก็ไม่ใช่ ทีนี้ผมก็เลยเออ มันยากนิดนึง ตอนนี้กำลัง คือตอนอยากทำนะทุกคน อยากทำจริงๆนะ อร่อยจริงๆ คือถ้าไม่อร่อย ผมก็จะไม่อยากเอามาขาย เพราะผมก็ไม่กล้ามั่นใจ เพราะถ้ามันไม่อร่อยนะ แต่ว่าอันนี้มันอร่อย แล้วผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบ แต่มันติดที่ที่ทำ เพราะว่าถ้าเราทำเยอะเนี่ย <coughs> ในพื้นที่สีเขียวทำไม่ได้ อืม เคยบอกไปแล้ว แต่รอนะ สักวันผมว่าถ้ามีโอกาสสักวันผมจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้ เพราะว่าตอนนี้มันก็ต้อง ต้องรอนะฮะ อยากกินข้าวให้ดูเลย เผ็ดมากไหม คือจริงๆเนี้ย น้ำพริก อ่า ของอันเนี้ยครับ ต้นตำรับเลยนะ จะเป็นของยาย ยายจะเป็นคนทำ ยายจะทำน้ำพริกต้นตำรับมา อืม เมื่อก่อนที่บ้านที่บ้านอย่างเงี้ย กินก็กินฝีมือยายหมด แต่พอของยายอ่ะ <coughs> ทุกคนเห็นอันเนี้ย รู้สึกว่าแดงไหม รู้สึกว่าแดงไหมครับ สี สีดูเผ็ดไหมครับ สีดูเผ็ดไหมครับ กรอบครับ อันนี้อันนี้แค่อยู่กับข้าวก็คือกินได้เลย อยู่กับมีแค่ข้าวเปล่าข้าวสวยเนี่ยครับ กับอันเนี้ย ข้าวสวยกับแค่ อันนี้กระปุกเดียวก็คือผมอยู่ได้ทั้งมื้อแหละเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้ คือผมก็ไม่รู้จะกินอะไรก็หาน้ำพริกกินกับข้าวสวยอะไรเงี้ยง่ายๆที่บ้านก็จะมีน้ำพริกตั้งไว้บนโต๊ะเสมอ เพราะว่า เผื่อไม่มีอะไรกินก็จะแค่ไปหาข้าวนึ่งข้าวเหนียวมาจกกับน้ำพริกก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งอร่อยครับ โฆษณามาหลายปีแล้วครับ แต่ยังไม่เคยขายเลยครับ เคยทำแจกที่งานคอนเสิร์ต Miss Me ผู้โชคดีสามร้อยท่านที่เข้ามาดูในคอนเสิร์ตในตอนนั้นนะครับอาจจะเคยชิม ได้ริมรองนะฮะ ก็หลายๆคำตอบรับก็ชื่นชอบนะครับแล้วผมเลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นไปได้ที่แบบ <coughs> จะทำขายแต่ว่า ขอให้ ขอให้มีโอกาสแล้วกันครับ ในการทำขาย อร่อยมาก มันหยุดไม่ได้ด้วยนะผมเตือนไว้ให้ก่อนอืม อืม อืม คือที่จะบอกว่าอันเนี้ยถ้าถ้ารู้สึกว่ามองอันนี้เราเผ็ดแล้วอ่ะของยายเผ็ดอีกสิบเท่า เพราะของยายเป็นสีแดงเลย พอเป็นของยายเนี่ย คนคนธรรมดาก็จะ คนที่ทานไม่ทานเผ็ดมากเงี้ยครับก็จะ ก็จะรู้สึกว่าเออทานไม่ได้เพราะมันเผ็ดมากของยายเผ็ดมากจริงๆแต่ แต่ของของน้าอันนี้เป็นเวอร์ชันน้านะครับ เวอร์ชันน้าก็จะมีความกลมกล่อม สามารถทานได้ทุกทุกแบบทุกคนแต่อาจจะเผ็ดนิดนึงนะ เผ็ดนะ อืม เผ็ดเผ็ด มันเผ็ดแต่ว่า เป็นเป็นเผ็ดที่แบบต้องกินเรื่อยๆอ่ะไม่น่าเริ่มเลย อืม อืม เผ็ด เผ็ดจริงๆ ก็ยังถือว่าเผ็ดแต่ว่า คืนนี้ผมกินเปล่าไงมันเลยเผ็ดมากถ้ากินกับข้าวเนี่ย มันจะลงตัว มันจะลงตัวสุดๆอืมอร่อย กินกับข้าวนี่คือลงตัวแน่นอน อยากให้ทุกคนได้ชิมจริง อืมหัวใจหนึ่งล้านแล้วครับผมครับ อืมขนาดขอบคุณยังหอมน้ำพริกอืม ของดีจริง อุ้ยปิดฝาไม่ได้ ขออีกทีนึง อืม อืม คนหน้าเริ่มร้อน เผ็ด ฮับู อร่อย อร่อยสุดๆ อืม ด้วยดวงดาว อ๋อเผ็ด เริ่มอองละ ไม่แสบครับไม่แสบครับ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ไม่เผ็ดครับ น้ำพริกผมไม่เผ็ด <laughs> อืม เสียงกรอบเหมือนน้ำพริกแคบหมูมันคือน้ำพริกแคบหมูครับแต่ไม่ใช่น้ำพริกกากหมูนะครับ <coughs> ถ้ากากหมูนึกออกไหมมันจะเป็นมัน เป็นแบบ อ่ากรอบๆติดหนังหมูเนี่ยติดกับมันอันนั้นก็คือน้ำพริกกากกากหมู แต่น้ำพริกแคบหมูอ่ะอันนี้ผมผมใช้ คือที่บ้านผมเวลาทำอ่ะ เขาจะไปคัด เอ่อ แคบหมู ที่ติดมันน้อยที่สุด น้อยแบบคือไม่ติดมันก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันมันเป็นกลิ่นเป็นรสชาติแต่ว่ามีเยอะก็จะทำให้น้ำพริกอ่ามันยม มันไม่กรอบ เพราะว่ามันต้องคั่วจนแบบ คือได้ต้องได้กลิ่นด้วยเพราะฉะนั้น การทำน้ำพริกเนี่ยคือบ้านผมไปคัด <coughs> คัดอ่าเขาเรียกว่าอะไรข้าวหมูที่มีมันน้อย แล้วก็ มาทำคือน้ำพริกเนี้ยกว่าจะทำเสร็จประมาณเจ็ดขั้นตอนนะครับเดี๋ยวก็จะมีแบบ โอ้เยอะมีแบบเอาไปตากแดดมี คั่วมีโอ้โห มีเยอะมีเยอะครับแต่ไม่ขายนะครับผม เพราะว่า อ่า กลัวคนอื่นอร่อยนะครับ อืม ไม่เป็นไร กลัวคนอื่นอร่อยเพราะฉะนั้นไม่ขายนะครับ อืม เดี๋ยวไว้อยากแบ่งปันความอร่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวมาขายนะครับ <coughs> เพื่อนคุยเพื่อนคุยคนเดียวปะเนี่ย ผมอยู่เพื่อนผมยังอยู่ปะ <coughs> โอ้ยเพื่อนเพื่อนผมยังอยู่อยู่อ่ะทุกคน ชวนเพื่อนกินน้ำพริกมาเพื่อนกินน้ำพริกปะ ลำเนอร์ ลำเนอร์ กินละตุ้ยเนอร์ ตุ้ยอย่างนี้เนอะ เออน้ำพริกนางงามว่ะเป็นไง กูนี่งามที่สุด <laughs> นะครับ งามที่สุดละมา อืม อืม อืมอืมอืม อืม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  อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม ไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนที่อื่น กล้ารับประกันเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนรสชาติเนี้ย อืม ถ้าถ้าจะเจอเหมือนก็คือโอ้โห เฟ้นเถอะทั้งชีวิตผมกินน้ำพริกมาผมยังไม่เคยเจอรสชาติอย่างนี้ อืม รสชาติอาจจะ คือความกลิ่นอ่ะไม่เหมือนแน่นอนเหมือนไม่มีทาง ไม่มีทางเลย สุดยอด มันจึงลำ อืม อืม อืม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  อืมอืมอืม โอเคโอเค ผมเพลินน่ะทุกคน บอกแล้วเวลาน้ำพริกผมเวลากินแล้วมันเพลินไงมันหยุดไม่ได้อืมพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว เนี่ย เรื่องกินมาอีกแล้ว เพิ่งออกกำลังกายเมื่อกี้ ไม่ต้องห่วงผมแสบท้องเลยครับ เพราะว่าน้ำพริกนี้ผมกินมาตั้งแต่ ยังแบเบาะ อืม อ๋อ สุดยอด กินตั้งแต่ยังแบบเบาะนะครับ คือคลอดปุ๊บผมผมตักน้ำพริกเลยซดเลยบอกหมอหมอน้ำพริกหน่อยอย่างเงี้ย หมอตักน้ำพริกปุ๊บเข้ามา ใครถามภูเก็ตสนุกไหมอะครับ สนุกนะ ภูเก็ตสนุกมาก รู้สึกว่า <coughs> เป็นแบบไปพอไปพักผ่อนอย่างเงี้ย ผมนั่งอยู่กับ คำกูดอะอยู่กับกาดอะ ประมาณสามชั่วโมงอะตรงระเบียงนั่งเงี้ย ดู ลมพัดดู พระอาทิตย์ที่ค่อยๆตก ดูแสงที่กำลังแสงท้องฟ้าที่กำลังค่อยๆเปลี่ยนแบบผมนั่งมองแบบสามชั่วโมง เพลินๆนะฮะเออ เป็นแบบครั้งแรกที่แบบ ปล่อยจอยอ่ะ อืม อืม